นี่นะครับ เราก็จัดห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากไปดูกันเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปเลย หนึ่ง สอง สาม ว้าว สวยมากเลยนะครับ ปิดประตูก่อน นี่ครับ ปิดม่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโซนนั่งเขียนนะครับ โซนกิจกรรมนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นม่าน แล้วก็ตู้กระจกนะครับ ตู้กระจก มีเก้าอี้ด้วยนะครับ มีเก้าอี้ ก็มีของใต้เก้าอี้ด้วยนะครับ นั่งดูกระจก นี่ครับ แล้วก็นี่เลย ลังผ้านะครับ ก็จะเป็นบนหัวเตียงก็จะมีผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มของผมนะครับ แค่เก็บเก้าอี้นะครับ เข้าที่เดิม ใช้เสร็จแล้วก็ต้องเก็บกลับนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ น้ำหอมนะครับ ทำให้ห้องหอม และยาไล่ยุงแบบชาร์จนะครับ แบบเสียบไฟนะครับ นี่แล้วก็เตียงนอนสีเหลือง ยิ้ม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 นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ พัดลม และตรงนี้เลย นี่ครับ สมมติว่าเรานอนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เดินมานะครับ จะไปโรงเรียนก็คือต้องมีนี่เลย เบาะนิ่มๆไว้นวดเท้าก่อนไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นโซนกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นลูกแก้วนะครับ ให้ไหลลงมานะครับ แล้วก็ใช้อันนี้นะครับ ต่อไปก็นี่ ก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานนะครับ หรือว่าโต๊ะทำการบ้านนั่นเอง และกระปุกออมสินนะครับ นี่ก็ควรจะเอามาทำเป็นที่รองหลังนะครับ และมีสาดนะครับ เป็นสาดนี่นะครับ สาดก็คือเสื่อนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เป็นกระปุกออมสินนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นสีนะครับ แล้วก็โต๊ะนะครับ ฉีดนะครับ ห้องของผม นี่นะครับ เป็นยังไงบ้าง ห้องของผม นี่ แล้วก็พัดลมด้วยนะครับ พัดลมนี้ นี่ผมได้จากวันเด็กนะครับ พัดลมตาชาร์ปนะครับ เย็นสบายนะครับ นี่ตอนนี้ผมร้อนนะครับ เปิด เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มีให้เลือกเลยครับ โอ้ย สบายมาก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ บ๊ายบาย